House music.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะเปาห้าวันนี้ก็อยู่กับช่องอูดอูดเอ็กดีนะครับ
สวัสดีครับแล้วว่า แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับ การที่ต้องลบนะครับ
ใช่ครับอูดเอ็กดี
เพราะ คนก็ เอาไปไหนละ
อ้าวเนี่ย ซึ่ง
เพราะว่า
เออ เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมได้ลบช่องไปนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ใช้บัญชีเดียวเดียวกับของพี่นะครับ ก็ไปที่ไทยนั่นแหละ นะครับผม ก็เลยยังไม่ต้องลบนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ตอนผมเจออูดเอ็กดีครับเพราะผมเพราะผมค้นหาช่องแล้ว เอ้า หายเฉย ผมก็เลยโทรไปหาถามอูดครับสรุปว่าอูดลบช่องนะครับ ผมก็เลยเสียใจอย่างมาก แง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 
เย้ แต่ช่างมันเถอะนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้เราก็ผมก็จะ ร่วมช่องกับเดอะปาห้าห้าอย่างนี้เลยนะครับ
อัดคลิปทางช่องผม ก็เข้าร่วมคลิปทางช่องผมนะครับ ก็
ใช่ครับ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ก็มาแข่งกันเลยนะคะแข่งกันว่าสามสองหนึ่งเริ่ม
นะแข่งกัน
ซึ่ง รถครับ
อันนี้เป็นสกิลรถเมล์สายห้าสิบนะครับ ผมทำเอง อ้าวเป็นไงเหรอ ชนคู่เลยชนคู่
โอ้ย
ชนคู่
เมื่อกี้นะ
ไม่นะชนคู่
คือแบบเมื่อกี้ที่เซอะเพราะว่าเพราะว่าผมแคปรูปเพื่อที่จะทำปกคลิป
ไปแล้ว
อ้าวอ้าวแซงแซงแซง
ไปแล้ว ตรงนี้ทางตันตรงนี้ทางตันต้องวนกลับ
ซึ่ง
ตรงนี้ทางตันต้องวนกลับ
ซึ่งวันนี้นะครับก็มากับ skin เอ่อเดอะเปาห้าเจ้าเจ้าเดิมนะครับ เจ้ามาแรงครับ
โอ้
แซงนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาวางนี่
โอ้
ไอ้
ไม่นะ ดูปลาจะทำนี้กับฉันได้ไงเออเดี๋ยวเราติดอะไรเนี่ยอ๋อ
ยอม
ติดเล็ก
นี่ครับรถ
โอ้
skin รถผมนะคะ เป็นสายแซงนะครับ
สายแซง ชิบหายแล้วสายแซงชิบหายแล้ว ทุกคนครับรถคันนั้นคือเอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยนครับทุกคน รถปลามันคือเอเลี่ยนครับทุกคนมันแซงผมไปแล้ว อ่าแล้วมันก็แหกโค้งครับผม นี่แหละครับ แหกโค้งเหรอแหกโค้งไปแล้ว
อ้าวได้
แหวะมาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว ไปแล้วมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอูอูอูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอถ่ายรูปทำปกคลิปหน่อย ขอแคปรูปแป๊บนึง
โอเคได้ เอ้ยลองหรือเปล่าลองหรือเปล่า
อะไรหรอก
ไปดีกว่า
อะไรยังไม่ได้แคปเลย แหกโค้งเหรอ
เอาไว้ตอนจบคลิปก็ได้ ปาดหน้า โอ้ย อยากสู้
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้
เกือบล้มอ่ะ
ไปเลย
เกือบล้มอ่ะ ปาด ปาดไป
ปาด
ปาดหน้า
ปาด ปาดหน้าควาย
ปาดหน้าเค้ก เออชนเลย
โอ้ย ได้
ไปแล้วชนเลย เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้ายคลิปมารีวิว skin กันนะ ท้ายคลิป
ได้
ตอนขอไม่เติมน้ำมันแล้วกัน
เดินเครื่องเต็มกำลัง
อย่าเติม เกินไปกำลัง เต็มกำลังยิงว่าเรา
หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร
โอ้โอ้แหกโค้ง จิบละ
อ้าว
เฮ้ย ไม่ ไม่ไม่ไม่
อ้าวแหกโค้งเหรอ
ฟ้าแซงผมไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
แหกโค้งเหรอไม่ไม่ได้ไม่ได้แอมไม่ได้แอม
สาธุขอให้มันเป็น แบบไอ้นี่แบบวันก่อนหน้าที่เราสวนประสานงานกัน
เฮ้ยตรงจุดเดิมนี่หว่า
ตอนนั้นกันส้มเลย
เฮ้ยตรงจุดเดิมที่นี่ที่สวนกันนี่หว่า เอ๊ะ
ได้
เดี๋ยวนะ
ตรงสะพานที่ที่เราบอกว่าข้ามคลองแสนแสบไง
อ๋อ
แต่จริงมันไม่ใช่คลองแสนแสบคลองอะไรไม่รู้
ซึ่งก่อนซึ่งก่อนที่ช่องอูดเอ็กซ์จะลบช่องนะครับ ก็มีช่องเออ ซันซันเออเออชื่ออะไรนะ แซ
ไม่ไกลอะ
ชื่อช่องผมครับ ชื่อซันนะครับ เพื่อนเพื่อนผมซึ่งลบช่องไปแล้วด้วย
แล้วมันก็แซงไปเลยนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปผิดไปผิดที่หรือเปล่า เพราะมันต้องเรียงตรงนี้
ฮะ ผมแซงนายไปแล้วฮะ
นาย เออ นายก็ว่านะ ได้เวลาสวนกัน ได้เวลาสวน
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อไหร่ใจรอบนี้สวนกันไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจะออกแบบอยู่แล้ว
อ้าวกามรอด้วยดิ
จะออกแบบอยู่แล้ว แต่ก็ยังไงก็มานายก็สามารถมาแบบทางลัดได้อยู่ดีก็คือใช้วิธีเดิมอ่ะ
เออ
อืมงั้นไงเห็นนายแล้ว เห็นนายออกจากบขส ฉันจะรอคุณ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นายไปตามทางเหรอ เองก็มาตามชื่อเราดิมันจะมีชื่อเราปรากฏอยู่
อ๋อ ได้ นาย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 ขับรถมาหาเรา ขับรถมาหาเราหน่อย
โอเคได้
โอ้โห กลับรถยากมาก รถรถบัสเป็นอะไรที่กลับรถยากมาก
ตอนนี้ผมมาในเลนสวนนะ มาในเลนสวนซ้ายนี่หรือปลา โอ้ฉันมาหาแกแล้ว
อ้าวเหรอ งั้นสวนกันแบบเออถอยหลังแล้วกัน อ้าวสวนกันแล้ว
ไม่มีทางหรอก
อ้าวเฮ้ย
ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางหรอกแล้วฉันมันเอง แล้วจะจับรถยังไงอ่ะ
ฮะ
โอ้ จับรถไม่ จับเอ๊ะมาฉันสวย ไม่ใช่จะได้ยังไง
ผมจะทำการรออูเด็ก
นี่กับรถแทบไม่ได้เลย
นะครับ ผมจะทำการรออูเด็กดี
โอ้แต่ผมคิดว่าอนาคตก็น่าจะต้องมีช่องผมกลับคืนมาแน่นอนผมว่า
ไม่ต้องอนาคตหรอกไม่ไม่เกินปีนี้นี่แหละ
ฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่เอา ไปแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วไปแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
เวลาผมอัดคลิปนะครับ เวลาอู่พูดนะครับ เสียงมันจะแบบเหมือนไมค์ช็อตแหละ ซึ่งซึ่งคนที่ดูคลิปนี้นะครับ กรุณาลดเสียงหูฟังนะครับ ถ้าหากคนไหนที่ ใส่หูฟังอยู่ ไม่งั้นแก้ว
เด็กดีนะ
แตกแน่นอนครับ
ใช่ครับผมกลัวรถเสียนะฮะ
ตอนนี้รถผมทำความเร็วที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง
แต่ผมแต่ของผมร้อยห้าสิบห้าครับ ร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับคือผมเพิ่งออกตัวเมื่อกี้
เราก็เปลี่ยนแบบแล้ว เดี๋ยวเรารออยู่ที่ทาง เดี๋ยวเรารออยู่ที่เก็บค่าผ่านทางนะ เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออโอ้โอ้โห
แซง แซง
แล้วเจ้าเหี่ยวได้
นะ
เจอแน่
ไปก็เด้อ
ไร ไป ตามไป ตามไป แต่เดี๋ยวผมจะใช้ทางลัดนะครับทุกคน แต่หาทางลัดก่อน ไอ้ทางที่นายเคยใช้เป็นทางลัดอ่ะอันนั้นคือไม่จำเป็นต้องหักศอกจริงๆก็เป็นทางลัดได้จริงๆแหละไม่จำเป็นต้องหักศอก
อ่ะรอรอรอก็ได้รอก็ได้อ่ะอ่ะ
ตีตูดมาแล้ว แล้วก็
เอ้ย โอ้ยเดี๋ยว มาดิ
ไปแล้ว
นี่ครับรถผมครับลงลงสนามหญ้าเลยนะครับ
ตอนนี้รถนั้นกลายเป็นบุ้งยาเรียบร้อย
ผมว่านะครับให้อูเล็กดีนำหน้าไปไปเถอะไปดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาอูเล็กดีเลี้ยวเลี้ยวตรงเอ่อ ทางลัดเนี่ย ผมจะได้เลี้ยวตาม
อ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยเราจีแล้วตรงนี้
อ๋อ
ตามเรามาได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันใช้ทางลัดได้ มันเป็นทางลัด แนวไม่จำเป็นต้องหักศอกนั้นแล้ว
อ้าว รถน้ำมันหมด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราให้นายหักศอก
อ๋อกดผิด
แต่เรารู้ทางแล้วนะ
อ๋อเห็นแล้ว
ตอนนี้ฉันรู้ทางลัด
ทางลัดสุด
แล้วนายก็ใช้ทางลัดใช่ไหม
epic ทางลัดสุด epic epic ฮ่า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 ผมกำลังตามอูเล็กดีไปนะครับอ่าฮ่าฮ่าฮ่า
โลกแห่งความอีพิก เดี๋ยวเจอกันตรงข้างหน้า เจอกันข้างหน้า
ซึ่งตอนนี้ครับก็ เลี้ยวอย่างเมามันนะครับ
โอ้โห ตอนนี้ผมมาทางลัดอยู่ทุกคน ถ้าถ้าผมถ่ายได้ผมถ่ายแน่ แต่จริงมีคอนเทนต์อยากที่อยากจะถ่ายมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ครับ
มีเยอะแยะเลย แต่ถ่ายไม่ได้ เพราะว่า
ซึ่งตอนนี้นะครับผมผมกำลัง
ก็เดือ
ผมกำลังปรึกษาเพื่อนในไลน์กลุ่มอยู่ว่า เอ่อ จะทำคอนเทนต์อะไรดี แล้วถ้าแล้ว แล้วศึกการแกล้งนะครับ ซึ่ง ซึ่งวันไหนผมว่างผมจะสร้างห้องก็แล้วก็หนึ่งหนึ่งกับอูดเดอะเอ็กดีครับ เพื่อเป็นการจบศึก
เออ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 
ตอนนี้
ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับเข้าทางเดิมแล้วนะครับทุกคน มันจะกลับเข้าทางเดิมแล้วผมก็คนผมก็ชนเกาะกลางเรียบร้อย
ซึ่งตอนนี้ครับ อูดเอ็กดีครับ อยู่โคตรไกลเลย ไม่คิดจะรอกันหน่อยเหรอ
ไม่ไม่เราคือสายแปดไม่ใช่สีนี่มันสายห้าสิบทุย สายแปดจริงๆนะก็มีนะเคยมีถ่ายในคลิปอยู่ เคยมีในช่องผมอยู่ แต่ตอนนี้ก็หาได้อยู่แหละแต่ว่าเป็นแบบทุบไปช่องเถอะ ตอนนี้ผมกลับเข้าทางเดิมแล้วครับ เข้าทางเดิมแล้ว
โอ้โห ไปไกลนู้นเลยอ่ะเดี๋ยวนะ แปลกๆ อ้าว มันต้องเลี้ยวทางลัดดีว่า อ้าว เดี๋ยวว่ามันไปกันแน่ ช่วยรอหน่อยได้ไหม ไปตามไม่ทันแล้ว
ได้เดี๋ยวนายห้ามแซงฉันนะ ฉันจะกันให้แกไม่ นายแซงกันไว้ไม่ให้นายแซง
ซึ่งนี่นะครับก็เป็น skin ของผมนะครับ ก็ตรงหน้าข้างหน้าโอนนะครับ จะมี เอ่อกลุ่มของเพื่อนของผม แล้วก็โทนี่เลซี่บอยครับ แล้วในขณะที่ผมเล่า skin รถผมอยู่นั้น ฝนตกก็กำลังฝนตกก็ตกลงมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ากับทางเดิม แต่อูดเอ็กดีก็อยู่โคตรไกล
ไปไกลมากว้าว ถ้าอยากเห็นนายและเปิดไฟอ่ะ
ไหน
ขวางทางอยู่ ขวางทางอยู่
โอ้ shit
เอา ตรงนั้นมันติดนะจ๊ะมันจะทำให้ติด มันจะทำให้ติดตรงนั้นอ่ะ เรียบร้อยครับมันจะทำให้ติดเพราะเราเคยติดมาแล้ว เราเคยติดมาหลายรอบโชคดีเพื่อนไปแล้ว
คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ซึ่งคลิปนี้ก็ขอไว้ประมาณ เอ่อห้าร้อยไว้นะครับ ซึ่ง เอ่อ ก็ขอห้าร้อยห้าร้อยไว้ในการยกรถบัสขึ้นนะครับ ซึ่ง โอ เอ็ก ดี ก็จะไม่ช่วยอะไรหรอกครับ แต่แต่ไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยว ตัวตัวคนเข้ากระจกออกมา
ฮะ อ้าว
จริง
ดีครับ ตัวดูอกจกกระจุกออกมา
เดี๋ยวรีวิว skin ของผมก่อนได้ไหม
อ๋อ ซึ่งอันนี้นะครับ ก็เป็นรถโดยสารประจำทาง เอ่อ ปรับอากาศ
เป็นรถยูโรครับทุกคน
ใช่
จะเป็นรถยูโรสายห้าสิบนะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่ามันเดินทางไปไหนบ้างแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ซึ่ง skin นี้ก็สวยมากเลย
ใช่ครับ แล้วก็สักแล้วก็ เอ่อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวส่วนส่วนคลิปต่อไปก็จะมีประมาณ เอ่อ จะจะมีคลิปชื่อคลิปก็มีประมาณหนึ่งหนึ่งกับอู่เพื่อจบสิกกับการแกล้งก็ทำแอนิเมชัน stickman นะครับ ซึ่งผมกับซันช่องซันแซน Channel ครับ ก็เป็นคนคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ก่อนที่อู่เด็กดีจะลบช่องครับซันช่องซันแซน Channel ก็ลบช่องมาแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอฟเฟ กเอฟเฟกเอฟเฟก
ผมมีช่อง มาหลังก็จะบอกนะครับทุกคน
อ้าวจบคลิปไปแล้ว เป็นไง
พอจบคลิปปุ๊บฝนหยุดตกปั๊บ